คุณรู้หรือไม่ว่าเมล็ดพืชเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษกำลังทำให้คนทั่วโลกคลั่งไคล้เพราะประโยชน์ต่อสุขภาพที่น่าทึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน มีคนกำลังพูดเกินจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์ฟู้ดนี้หรือเปล่า หรือมันเป็นกุญแจจริงๆ ที่จะช่วยให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงหุ่นดี โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก วันนี้เราจะมาค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมล็ดเจีย เมล็ดพืชที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพ และเรารับรองว่าหลังจากดูวิดีโอนี้ คุณจะอยากวิ่งไปที่ครัวเพื่อเพิ่มเมล็ดเจียลงในมื้ออาหารของคุณทันที
สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะเจาะลึกเกี่ยวกับเมล็ดเจีย สิ่งที่หลายคนเรียกว่าทองคำแห่งสุขภาพ คุณเคยสงสัยไหมว่าเมล็ดเล็กจิ๋วนี้ช่วยให้คุณลดน้ำหนัก เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ หรือแม้แต่ทำให้กระดูกแข็งแรงเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่ได้อย่างไร มาพร้อมกับเราเพื่อเปิดเผยความลับและประโยชน์ของเมล็ดเจีย และที่สำคัญกว่านั้น วิธีที่คุณสามารถใช้มันได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณอ้อ แล้วคุณเคยลองเมล็ดเจียหรือยัง ฝากคอมเมนต์ด้านล่างและแชร์ประสบการณ์ของคุณด้วยนะ เราอยากรู้มาก
ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่าเมล็ดเจียคืออะไร เมล็ดเจียคือเมล็ดเล็กๆ สีดำหรือสีขาว มาจากพืชที่ชื่อ Salvia hispanica ซึ่งเป็นพืชในตระกูลสะระแหน่ มีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาใต้ อย่าปล่อยให้ขนาดเล็กขนาดเล็กหลอกคุณ เมล็ดเจียแต่ละเมล็ดคือขุมทรัพย์แห่งโภชนาการ อุดมไปด้วยไฟเบอร์ โปรตีน โอเมก้าสาม แคลเซียม แมกนีเซียม และสารอาหารขนาดเล็กอีกมากมาย สิ่งที่พิเศษคือเมล็ดเจียสามารถดูดซับน้ำได้มากถึง สิบ เท่าของน้ำหนักตัวเอง ทำให้เกิดเจนที่ช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น และสนับสนุนร่างกายในหลายด้าน คุณอาจนึกภาพมันเหมือนนักรบตัวจิ๋วในร่างกาย ที่ทำงานเงียบๆ เพื่อปกป้องสุขภาพของคุณ
ตอนนี้มาดูประโยชน์แรกที่หลายคนสนใจกัน เมล็ดเจียช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร หากคุณเคยต่อสู้กับการควบคุมน้ำหนัก ลองมาหลายวิธีลดน้ำหนักแต่ไม่ได้ผล เมล็ดเจียนี่แหละอาจเป็นเพื่อนคู่ใจที่สมบูรณ์แบบ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะเมล็ดเจียจัดการกับรากของปัญหา ความหิว และอัตราการเผาผลาญแคลอรี่ ด้วยปริมาณไฟเบอร์ที่สูง เมล็ดเจียช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น ลดความอยากกินของว่าง และในขณะเดียวกัน มันกระตุ้นการเผาผลาญ ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้เร็วขึ้น
แล้วจะใช้เมล็ดเจียเพื่อลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไม่ต้องกังวล ฉันจะแนะนำขั้นตอนง่ายๆ ให้คุณ บักขั้นที่หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย หนึ่งถึงสอง ช้อนชา น้ำเปล่าหรือนมไม่หวาน และเวลานิดหน่อย ขั้นที่สอง ใส่เมล็ดเจียลงในแก้ว เติมน้ำหรือนมประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร คนให้เข้ากันและทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที คุณจะเห็นเมล็ดเจียบวมขึ้น กลายเป็นเจลนุ่มๆ ขั้นที่สาม ดื่มส่วนผสมนี้ก่อนมื้อเช้าหรือมื้อกลางวันประมาณ ยี่สิบ นาที วิธีนี้ช่วยให้คุณกินน้อยลงในมื้อหลัก แต่ยังมีพลังงานเพียงพอ จุดตรวจสอบอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน เพราะไฟเบอร์ในเมล็ดเจียต้องการน้ำเพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หากรู้สึกท้องอืดหรือย่อยยาก ให้ลดปริมาณเมล็ดเจียลงเหลือหนึ่งช้อนชาและค่อยๆ เพิ่มเมื่อร่างกายชิน
คุณกำลังคิดว่าฟังดูดี แต่ได้ผลจริงหรือ เราเข้าใจความสงสัยของคุณ ลองท้าทายตัวเอง ใช้เมล็ดเจียด้วยวิธีนี้ติดต่อกัน เจ็ด วันและจดบันทึกความรู้สึกของคุณ คุณกินน้อยลงหรือไม่ รู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นหรือเปล่า แชร์ผลลัพธ์ของคุณในคอมเมนต์นะ เราอยากรู้มาก
เพื่อให้ชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงเมล็ดเจียเหมือนผู้ช่วยที่ช่วยควบคุมความหิว มันไม่ใช่ยาวิเศษที่ทำให้คุณลดน้ำหนักได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นเครื่องมือจากธรรมชาติที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพมาก เมื่อใช้ควบคู่กับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี เคล็ดลับเล็กๆ คุณสามารถเพิ่มเมล็ดเจียลงในสมูทตี้โยเกิร์ต หรือโรยบนสลัดเพื่อเพิ่มรสชาติและโภชนาการ ลองสร้างสรรค์ดู แล้วคุณจะพบว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ต่อจากนี้มาสำรวจเมล็ดเจียในอีกมุมหนึ่งที่หลายคนเผชิญ ระบบย่อยอาหารที่ไม่ดี คุณเคยรู้สึกท้องอืด ไม่สบายตัว หรือกังวลเกี่ยวกับอาการท้องผูกที่ยาวนานหรือไม่ ถ้าคำตอบคือใช่ เมล็ดเจียคือทางออกจากธรรมชาติที่คุณไม่ควรมองข้าม และไม่ใช่แค่นั้น เมล็ดเล็กๆ นี้ยังช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงเหมือนเหล็ก พร้อมสนับสนุนคุณในช่วงปีที่เต็มไปด้วยพลัง มาดูกันว่าเมล็ดเจียทำสิ่งมหัศจรรย์นี้ได้อย่างไร และที่สำคัญ คุณจะเริ่มใช้มันได้ตั้งแต่วันนี้
เริ่มแรกมาพูดถึงวิธีที่เมล็ดเจียช่วยระบบย่อยอาหาร คุณรู้หรือไม่ว่าระบบย่อยอาหารที่แข็งแรงคือรากฐานของร่างกาย ถ้าลำไส้ไม่มีความสุข คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า ผิวหมองคล้ำ และแม้แต่อารมณ์ก็แย่ลง เมล็ดเจียที่มีไฟเบอร์สูงคือฮีโร่ที่ช่วยให้ลำไส้ของคุณทำงานได้อย่างราบรื่น เมล็ดเจียหนึ่งช้อนชามีไฟเบอร์ประมาณ ห้า กรัม ซึ่งเท่ากับหนึ่งในสามของความต้องการไฟเบอร์ต่อวันของคุณ ไฟเบอร์นี้ทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดจากธรรมชาติ กวาดสิ่งสกปรกในลำไส้ ป้องกันท้องผูกและลดความเสี่ยงของโรคที่ร้ายแรง เช่น ลำไส้อักเสบหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่
แต่ทำไมเมล็ดเจียถึงพิเศษกว่าแหล่งไฟเบอร์อื่น ความลับอยู่ที่ความสามารถในการดูดซับน้ำ เมื่อแช่ในน้ำ เมล็ดเจียจะกลายเป็นเจลนุ่ม ช่วยปลอบประโลมเยื่อบุลำไส้ และทำให้การย่อยอาหารราบรื่นยิ่งขึ้น นี่มีประโยชน์มากหากคุณมักมีอาการท้องอืด หรือรู้สึกหนักท้องหลังอาหาร นอกจากนี้ ไฟเบอร์ในเมล็ดเจียยังบำรุงแบคทีเรียดีในลำไส้ ช่วยให้ระบบนิเวศในลำไส้แข็งแรงขึ้น อยากรู้ความลับเล็กๆ ไหม ระบบนิเวศลำไส้ที่สมดุลไม่เพียงดีต่อการย่อยอาหาร แต่ยังทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น เพราะลำไส้ถูกเรียกว่า สมองที่สองของร่างกาย
แล้วจะใช้เมล็ดเจียเพื่อระบบย่อยอาหารได้อย่างไร ง่ายมาก เราจะแนะนำขั้นตอนให้ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย หนึ่ง ช้อนชาและน้ำอุ่นประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นที่สอง ผสมเมล็ดเจียลงในน้ำ คนให้เข้ากันและแช่ไว้ สิบ นาทีให้เมล็ดบวมเต็มที่ หากอยากให้อร่อยขึ้น คุณสามารถเติมน้ำมะนาวหรือน้ำผึ้งเล็กน้อย ขั้นที่สาม ดื่มส่วนผสมนี้ตอนกลางคืนก่อนนอน วิธีนี้ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ทำให้เช้าวันรุ่งขึ้นคุณรู้สึกเบาสบาย จุดตรวจสอบดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน เพราะไฟเบอร์ต้องการน้ำเพื่อทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หากรู้สึกท้องตึงให้เริ่มจากครึ่งช้อนชาและค่อยๆ เพิ่มปริมาณ
นี่คือความท้าทายสำหรับคุณ ลองใช้เมล็ดเจียตามวิธีนี้ ห้า วันและสังเกตการเปลี่ยนแปลงในร่างกาย คุณขับถ่ายสม่ำเสมอขึ้นหรือไม่ รู้สึกท้องเบาขึ้นหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์และบอกผลลัพธ์ให้ฉันรู้ เราอยากรู้มาก เคล็ดลับเล็กๆ คุณสามารถเพิ่มเมล็ดเจียลงในโจ๊กซุป หรืออาหารเช้าเพื่อเพิ่มไฟเบอร์โดยไม่เปลี่ยนรสชาติ
ต่อไปมาพูดถึงประโยชน์ที่หลายคนคาดไม่ถึงเมล็ดเจียช่วยให้กระดูกแข็งแรง คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในผู้หญิงที่อายุเกิน สี่สิบ ปี แต่ไม่ต้องกังวล เมล็ดเจียอาจเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรง เมล็ดนี้มีปริมาณแคลเซียมที่น่าประทับใจ เทียบเท่ากับนมวัว เมล็ดเจีย สอง ช้อนชาให้แคลเซียมประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวัน ไม่เพียงเท่านั้น เมล็ดเจียยังมีแมกนีเซียมและฟอสฟอรัส แร่ธาตุสำคัญที่ช่วยให้กระดูกดูดซับแคลเซียมได้ดีขึ้นและคงความแข็งแรง
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะกระดูกที่อ่อนแอไม่เพียงทำให้คุณเสี่ยงต่อการกระดูกหัก แต่ยังทำให้คุณเคลื่อนไหวช้าลงและขาดความยืดหยุ่น เมล็ดเจียช่วยคุณสร้างคลังแคลเซียมจากธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ดื่มนมนานๆ หรือกำลังมองหาแหล่งแคลเซียมจากพืช นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในเมล็ดเจียยังปกป้องกระดูกจากการอักเสบ ช่วยให้คุณคงความคล่องตัวเพื่อเต้นรำ วิ่ง หรือแม้แต่เล่นกับหลานๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปวดเมื่อย
จะใช้เมล็ดเจียเพื่อกระดูกแข็งแรงได้อย่างไร นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ขั้นที่หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย สอง ช้อนชาและนมพืช สองร้อย มิลลิลิตร เช่น นมอัลมอนด์หรือนมถั่วเหลือง ขั้นที่สอง แช่เมล็ดเจียในนมประมาณ สิบห้า นาที คนให้เข้ากันเพื่อป้องกันการจับตัวเป็นก้อน ขั้นที่สาม เติมผลไม้สด เช่น สตรอเบอรี่หรือกล้วย และกินเป็นอาหารเช้าหรือของหวาน จุดตรวจสอบทำแบบนี้อย่างน้อย สามต่อสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้รับแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณแพ้มะพืช ลองแช่เมล็ดเจียในน้ำส้ม วิตามินซีในส้มจะช่วยให้ร่างกายดูดซับแคลเซียมได้ดีขึ้น คุณกำลังคิดว่า ฉันสามารถใช้เมล็ดเจียแทนน้ำนมวัวได้เลยหรือไม่ คำตอบคือไม่เชิง แต่เมล็ดเจียเป็นตัวเสริมที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะถ้าคุณกินมังสวิรัติหรืออยากเพิ่มความหลากหลายให้โภชนาการ ลองท้าทายตัวเอง เพิ่มเมล็ดเจียในเมนูของคุณเป็นเวลาสองสัปดาห์และสัมผัสความแตกต่าง คุณรู้สึกว่าร่างกายยืดหยุ่นขึ้นหรือไม่ อาการปวดข้อลดลงหรือเปล่า แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ เรารอฟังอยู่นะ
เราได้ผ่านประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมของเมล็ดเจียแล้ว จากการช่วยลดน้ำหนัก ปรับปรุงการย่อยอาหาร ไปจนถึงการสร้างกระดูกที่แข็งแรง แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าเมล็ดเจียยังมีความลับอื่นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับหัวใจและพลังงานของร่างกายคุณ ลองนึกภาพวันที่คุณตื่นขึ้นมารู้สึกเต็มไปด้วยพลัง หัวใจเต้นแข็งแรง และร่างกายเหมือนได้รับเชื้อเพลิงจากธรรมชาติ นั่นคือสิ่งที่เมล็ดเจียสามารถมอบให้ได้ วันนี้เราจะสำรวจประโยชน์สุดท้าย สาม ข้อ ลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ และให้สารอาหารขนาดเล็กที่จำเป็น และอย่าเพิ่งไปไหน เพราะตอนท้ายวิดีโอ เราจะแชร์สูตรที่ง่ายสุดๆ เพื่อให้คุณเริ่มต้นการเดินทางเพื่อสุขภาพกับเมล็ดเจียได้ทันที
เริ่มจากลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี คอเลสเตอรอล แค่ได้ยินก็รู้สึกน่ากลัวแล้วใช่ไหม แต่คุณรู้หรือไม่ว่าไม่ใช่คอเลสเตอรอลทุกชนิดที่ไม่ดี ร่างกายต้องการคอเลสเตอรอลดี เอช ดี แอล เพื่อทำงาน แต่คอเลสเตอรอลไม่ดี แอล ดี แอล คือศัตรูเงียบที่อุดตันหลอดเลือดและเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ เมล็ดเจียที่มีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้และโอเมก้าสามสูงคือองครักษ์ที่ช่วยคุณจัดการปัญหานี้ ไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ในเมล็ดเจียจับกับคอเลสเตอรอลไม่ดีในลำไส้ ป้องกันไม่ให้ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ในขณะที่โอเมก้าสามช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลดี ทำให้เกิดความสมดุลที่สมบูรณ์แบบในร่างกาย
ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะคอเลสเตอรอลไม่ดีที่สะสมเป็นเวลานานอาจนำไปสู่ปัญหาร้ายแรง เช่น โรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวาย เมล็ดเจียไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงนี้ แต่ยังเป็นวิธีจากธรรมชาติที่ไม่ต้องพึ่งยา คุณเคยตรวจระดับคอเลสเตอรอลของตัวเองหรือยัง ถ้ายัง ลองท้าทายตัวเอง เพิ่มเมล็ดเจียในอาหารของคุณเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ และไปตรวจสุขภาพ คุณคิดว่าจะเห็นความแตกต่างไหน แชร์แผนของคุณในคอมเมนต์ เราอยากรู้มาก
จะใช้เมล็ดเจียเพื่อลดคอเลสเตอรอลได้อย่างไร นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด ขั้นที่หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย หนึ่ง ช้อนชาและน้ำแอปเปิลไม่หวาน สองร้อย มิลลิลิตร ขั้นที่สอง แช่เมล็ดเจียในน้ำแอปเปิลประมาณ สิบ นาที คนให้เข้ากันจนกลายเป็นเจล ขั้นที่สาม ดื่มส่วนผสมนี้ตอนเช้าก่อนอาหารเช้าประมาณ สิบห้า นาที จุดตรวจสอบ ทำแบบนี้อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์และกินอาหารที่มีน้ำมันและไขมันน้อยลง รวมถึงผักใบเขียวมากขึ้น ถ้าคุณไม่ชอบน้ำแอปเปิ้ล ลองโรยเมล็ดเจียบนสลัดที่ราดด้วยน้ำมันมะกอก การผสมผสานนี้ไม่เพียงอร่อย แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการลดคอเลสเตอรอล
ต่อไปมาพูดถึงสุขภาพหัวใจ หัวใจของคุณคือเครื่องจักรที่ไม่เคยหยุด เต้นมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งต่อวันเพื่อให้คุณมีชีวิต แต่ความกดดันจากงาน ความเครียด และนิสัยการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพอาจทำให้หัวใจเหนื่อยล้า เมล็ดเจียที่มีโอเมก้าสาม และสารต้านอนุมูลอิสระคือ เชื้อเพลิง ที่ยอดเยี่ยมในการปกป้องหัวใจ การวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าโอเมก้าสาม ในเมล็ดเจียช่วยลดความเสี่ยงของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและการเกิดลิ่มเลือด สาเหตุหลักของการเสียชีวิตกะทันหัน นอกจากนี้ โพแทสเซียมและแมกนีเซียมในเมล็ดเจียยังช่วยควบคุมความดันโลหิต ทำให้หัวใจทำงานได้อย่างราบรื่น
คุณอยากให้หัวใจแข็งแรงเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่มากขึ้นหรือไม่ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณอยากสัมผัสอย่างเต็มที่วิ่งไปกับเพื่อน ปีนเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น หรือแค่เล่นกับหลานๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องหอบ เมล็ดเจียสามารถช่วยให้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริงได้ เพื่อใช้ประโยชน์นี้ให้ทำตามวิธีนี้ ขั้นที่หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย หนึ่ง ช้อนชาและโยเกิร์ตไม่หวาน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นที่สอง ผสมเมล็ดเจียลงในโยเกิร์ต เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีให้เมล็ดบวม ขั้นที่สาม กินเป็นของว่างตอนบ่าย จุดตรวจสอบกินแบบนี้ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์และลดเกลือในอาหารเพื่อสุขภาพหัวใจที่ดีที่สุด
นี่คือความท้าทายสำหรับคุณ เพิ่มเมล็ดเจียในของว่างของคุณเป็นเวลา สิบ วัน และสัมผัสพลังงานของคุณ คุณรู้สึกเหนื่อยน้อยลงตอนทำงานหรือไม่ รู้สึกสดชื่นขึ้นหรือเปล่า ฝากคอมเมนต์และบอกเรา เรารอฟังเรื่องราวของคุณอยู่นะ
สุดท้ายเมล็ดเจียคือขุมทรัพย์ที่ให้สารอาหารขนาดเล็กที่จำเป็นต่อร่างกาย คุณเคยรู้สึกว่าร่างกายขาดพลังงาน แม้ว่านอนหลับเพียงพอและกินอาหารครบถ้วนหรือไม่ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณขาดสารอาหารขนาดเล็ก เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม หรือฟอสฟอรัส เมล็ดเจียมีสารอาหารเหล่านี้ทั้งหมด ช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ได้รับการหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์แบบ แคลเซียมและฟอสฟอรัสสนับสนุนกระดูกและฟัน โพแทสเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี และแมกนีเซียมคือกุญแจสู่การนอนหลับสนิทและจิตใจที่ผ่อนคลาย
สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือคุณไม่ต้องกินอาหารเสริมราคาแพง แค่เมล็ดเจีย หนึ่ง ช้อนชาต่อวันก็ให้สารอาหารขนาดเล็กในปริมาณที่น่าทึ่ง ช่วยให้คุณเต็มไปด้วยพลังเพื่อพิชิตงานและชีวิต เพื่อทำสิ่งนี้ ลองสูตรโปรดของฉัน ขั้นที่ หนึ่ง เตรียมเมล็ดเจีย สอง ช้อนชา น้ำมะพร้าวสด สองร้อย มิลลิลิตร และผลไม้ เช่น มะม่วงหรือสับปะรด ขั้นที่ สอง แช่เมล็ดเจียในน้ำมะพร้าว สิบห้า นาที จากนั้นเติมผลไม้หั่นชิ้น ขั้นที่ สาม กินเป็นของหวานหรืออาหารเช้าเบาๆ จุดตรวจสอบใช้มะพร้าวสดที่ไม่เติมน้ำตาลเพื่อรักษาประโยชน์สูงสุด
คุณพร้อมที่จะทำให้เมล็ดเจียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหรือยัง ลองท้าทายตัวเองใช้สูตรนี้เป็นเวลา เจ็ด วันและจดบันทึกความรู้สึก คุณรู้สึกเต็มไปด้วยพลังมากขึ้นหรือไม่ นอนหลับดีขึ้นหรือเปล่า แชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์ เราอยากรู้มาก
ตอนนี้คุณรู้แล้วถึงประโยชน์ที่ยอดเยี่ยมของเมล็ดเจีย จากการลดน้ำหนัก ปรับปรุงการย่อยอาหาร ทำให้กระดูกแข็งแรง ลดคอเลสเตอรอล ปกป้องหัวใจ ไปจนถึงให้สารอาหารขนาดเล็ก แต่ฉันอยากให้คุณไม่หยุดแค่การดูวิดีโอนี้ จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อเมล็ดเจียหนึ่งถุง และเริ่มลองสูตรที่ฉันแชร์ เพื่อให้ง่ายขึ้น นี่คือสูตรสุดท้ายที่ฉันมอบให้ พุดดิ้งเมล็ดเจียพลังงาน ผสมเมล็ดเจีย สอง ช้อนชากับนมอัลมอนด์ สองร้อย มิลลิลิตร เติมน้ำผึ้งและวานิลานิดหน่อย เก็บในตู้เย็นข้ามคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เติมผลไม้สดและกิน คุณจะประหลาดใจกับรสชาติและความรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง
ทุกคน ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์ตอนนี้เลยเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณกำลังสนับสนุน แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนครอบครัว หรือใครก็ตามที่กำลังมองหาวิธีมีสุขภาพดีขึ้น และอย่าลืมฝากคอมเมนต์ คุณจะลองสูตรไหน อยากให้ฉันแชร์อะไรเพิ่มเติม บอกฉันมา เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ สุดท้ายถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับการมีสุขภาพดีและชีวิตที่ดีขึ้นอีก กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกัน วันละนิดวันละหน่อย เจอกันในวิดีโอหน้าจ้า